ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้แม่น้องไอติมจะมาสอนวิธีทำหมกปลาซิวใส่ใบชะมวงทุกคน อ่ะ มาเบิ่งการทำเครื่องแกงเฮาเลยทุกคน แรกเฮาก็สิมาตำเครื่องเนาะทุกคน อันนี้เครื่องเฮาตำเองเด้อ เอาพริกแห้งทุกคน พริกก็สิเป็นพริกแห้งเด้อพี่น้อง เอาพริกแห้งลงไปตำเป็นเครื่องแกงเนาะ นี่ หลังจากนั้นเฮาเอาบักพริกเฮาตำลงไปแล้ว เฮาก็เอาหัวหอมแดง แล้วก็กระเทียมพี่น้อง ตำให้เขาละเอียดก่อนเนาะ จากนั้นเฮาก็เอาตะไคร้ที่เฮาซอยนี่เพื่อนๆ เอาลงไปตำใส่กับพริก พริกกระเทียมเฮาเลยเนาะทุกคน อันนี้สิเป็นเครื่องแกงเฮาเด้อทุกคนเด้อ แล้วบัดนี้เฮาก็ตำก่อน เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งวิธีการปรุงกันเลยเนาะทุกคน จากนั้นเฮาก็ตำพริกแล้วเลยเนาะทุกคน เฮาก็จะเอาพริกลงไปนี่ พริกของเฮาก็ตำบ่ละเอียดเด้อทุกคน เพราะว่าเฮาใส่เครื่องมือตำเนาะ เฮาบ่ได้ใส่เครื่องจักร <laughs> คือว่าเครื่องมือเครื่องคนนี่แหละพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เอาลงมาใส่ อันนี้เฮาใส่น้ำกะทินำเด้อพี่น้อง นี่ปลานี่เฮาจะใส่กะทิจักหน่อยหนึ่งเด้อทุกคน ใส่กะทิไปนำ แล้วบัดนี้เฮาก็สิมาตีไข่ทุกคน ไข่สองใบเด้อ เฮาก็ตีไข่พี่น้อง ตีไข่ให้ละเอียดก่อนเนาะ ตีไข่สองใบ ตีไข่แล้วเฮาก็สิเอามาราดลงในปลานี่ นี่ เฮาเอาลงมานำกันทุกคน ที่ว่าใส่เนี่ย พวกนี้ให้กลิ่นมันดับความกลิ่นปลาเด้อทุกคน เฮาสิมาดับกลิ่นปลานี่ ไข่นี่นี่ นอกจากนั้นเฮาก็สิมาปรุงกันเลยทุกคน ก็บ่ได้จำกัดอีหยังหลายเด้อคน เฮาก็สิมีผงนัวเนาะ คือว่าชูรส แล้วก็น้ำปลาทุกคน น้ำปลาก็ใส่ลงไปเลยทุกคนนะ ถ้าผู้ใดเป็นมีเกลือก็ใส่เกลือก็ได้เด้อทุกคน แต่อันนี้ข่อยบ่มีเกลือเนาะ เฮาก็สินำมาใส่รสดีแน่พี่น้อง รสดีสักหน่อยหนึ่ง เพื่อเพิ่มความแซ่บความนัวเนาะ เขาว่าเฮ็ดกินนี่ จะเติมผงชูรสอย่างเดียวก็บ่ได้เลยทุกคน รสดีใส่ไปนำนี่ โอ้โห แซ่บแฮงกับข้าวพี่น้อง คนว่าเฉพาะผงชูรสนะมันสิแซ่บแล้ว ต้องเติมรสดีไปนำเด้อเพื่อนๆ เฮ็ดกับข้าวสุกเทื่อ สามีสิได้กลับบ้านตรงเวลานะ วันนี้เฮาก็สิมาคนเลยทุกคน คนก่อนเนาะ คน คนแล้ว สำคัญเพิ่มความหอมนะพี่น้อง ข้อยก็สิมาเติมข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ใส่ไปจักหน้อยพี่น้อง เอา เพราะมันได้กลิ่นเนาะ ว่าโอ้ย ใส่ข้าวคั่วมันสิได้เป็นครึ่งไทยครึ่งลาวเด้อพี่น้อง นี่ใส่กะทิข้าวคั่วนี่ นี่ แล้วบัดนี้เฮาก็สิมาใส่ อันนี้ก็คือผักอีตู่เด้อทุกคน ผักอีตู่หรือใบแมงลักนี่ เฮาก็สิมาคนๆๆให้เข้ากัน นอกจากนั้นแล้วเฮาก็สิไปทำตอนนึ่งกันเลยทุกคน ตอนนึ่งนี่ข้อยสิเอาใบชะมวงนี่ นี่ใส่ เพราะว่ามันสิมีนี่ ทั้งใบชะพลูใบชะมวง ข้อยสิเฮ็ดเป็นสองอย่างทุกคน เฮาเอาไปใส่เป็นรองก้นเขาเนาะ เอาไปเบิ่งตอนที่เฮาจะนึ่งกันเลยทุกคน ตามไปเลย คน ตอนนี้เฮากะทำกระทงเฮาแล้วเนาะ กระทงอันย่างเฮาแล้ว กระทงนึ่ง ทั่วกระทงย่างอะ ตัดออกอีก ก็คือทำแบบง่ายๆ พี่น้อง ทำกินเองเนาะ เฮาไม่ได้ทำขายเนี่ย ข้อยก็สิเอา คืออันนี้ใบชะมวงเด้อทุกคน เฮาสิเอาใบชะมวงเฮานี่มารองอยู่ข้างล่าง บัดนี้เฮาก็สิตักเอาปลาใส่ทุกคน ปลาใส่ เอาน้ำราดลงไป อันนี้เขาเรียกว่านึ่งปลาซิวใบชะมวงทุกคน โอ้ย หากินยากนี่ เฮาก็สิเอามาลงหวดทุกคน นี่เอาลงหวดเลย ตั้งไว้นี่เลย ตั้งไปเลย ตั้งไปเลย อันนี้เฮาก็สิ ตัวนี้หมกใบชะพู เอาใบชะพูลงข้างล่าง เอาไปรอง แล้วก็ตักใส่คือเก่าพี่น้อง คือปลาซิวเฮานี่ เป็นปลาซิวอยู่ในธรรมชาติเนาะ เพิ่นได้มา แต่คือว่าบ่อยากให้มันคาวนี่ เฮาก็เอาน้ำ เอากะทิใส่นำพี่น้อง เอาไข่ใส่เนาะ เฮาก็เอาใส่ประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นเส้นนี้ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งตอนที่ว่าเฮาสุกเลยทุกคน เฮาก็หวดเฮาเป็นอย่างนี้พี่น้อง เฮาบ่มีอัน เฮาก็ทับไปเลยพี่น้องเอ้ย ทับไปเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นใบชะมวงคือกัน อ่ะ มาใส่ นี่ เดี๋ยวเราไปดูตอนเฮาจะนึ่งแล้ว บัดนี้เฮาก็จะมาเบิ่งตอนว่าความสุกตอนกินเป็นแบบใดเนาะ เฮาก็เอามาตั้งไฟแหละพี่น้อง นี่ ก็ประมาณสัก 20 นาทีก็กินได้ทุกคน 20 นาทีไม่นาน เพราะว่าปลาเขาตัวเล็กเนาะ เป็นปลาไม่ชิ้นใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ทุกคน อันนี้เรานั่นเสร็จแล้ว นี่นึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ ก็คือจะใบชะมวง หมกปลาซิวใบชะมวง ทำเองแบบง่ายๆ นี่ เสร็จแล้ว พร้อมจะกินแล้วอะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากเฮ็ดก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเด้อพี่น้อง บ่หวงสูตรดอกอะ